โอเค สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสัญชัยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟมาราธอนนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าการ ผูกเชือกรองเท้านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามผมมาเยอะมากว่าผมผูกเชือกรองเท้ายังไงนะครับ ในการแข่งขัน เช่น การแข่งขันบางแสน การแข่งขัน ทุกๆสนามนะครับ ที่ผมจะผูกเชือกเพื่อที่จะไม่ให้รองเท้าของผมหลุดและก็แน่นเกินไปนะครับ บางคน อาจจะผูกแน่นเกินไป เพื่อนๆบางคนอาจจะ รัดแน่น อาจจะเจ็บอยู่ที่เขาเรียกว่า อุ้มรองเท้าใช่ไหมครับช่วงหน้าข้างบนเท้า เนี่ยผมแนะนำนะครับ การผูกเชือกรองเท้าให้เราผูกเชือก รัดเชือกรองเท้าเนี่ยประมาณพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นมา แล้วเอาขวาทับซ้ายนะครับ แล้วลงไปนะครับ แล้วจับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็รัด การผูกเชือกรองเท้านะครับ ผมขอแนะนำว่า ไม่อยากให้ผูกแน่นจนเกินไปนะครับ บางคนอาจ จะมีอาการแบบว่าเจ็บนะครับ เพราะว่า ด้วย บางคนอาจจะกลัวหลุดด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ มีแบบเขาเรียกอะไรอะ รองเท้าเนี่ยมันทำให้ รัดแน่นจนเกินไป มันก็จะสามารถทำให้เราเจ็บได้นะครับ การผูกเชือกรองเท้าข้างแรกก็ข้างขวานะครับ มาดูกันนะครับ เหมือนเดิมครับ นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรัดจนแบบแน่นขนาดนี้นะครับ ก็คือแบบให้รัดพอดีพอดีครับ เพราะว่า เชือกที่ผมผูกเนี่ยมันจะไม่หลุดแน่นอน เพราะว่า ผูกสองรอบครับ เนี่ยครับ แล้วก็อาจจะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ ให้ยัด มาที่ ใต้เชือกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วการถอดนะครับ ถอดเชือกรองเท้านะครับ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับ ก็แกะออกเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ดูกันนะครับ ก็แกะออก นี่นะครับ จะจับปุ่มตรงนี้นะครับ ดึง แล้วก็ดึง ดึง ดึงครับ เหมือนเดิม แกะออกนี่นะครับ แกะไม่ยากนะครับ ดึง มันแค่เหมือนการผูก2รอบประมาณนี้ครับของสไตล์ของผมเองนะครับก็ผมจะผูกใช้ในการแข่งขันแล้วก็ใช้ในการฝึกซ้อมผมก็จะผูกประมาณนี้นะครับ จะไม่ทำให้ หน้าเท้าของเรา เจ็บบาดเจ็บนะครับก็ผมแนะนำหน่อยนะครับว่า บางคนอาจจะ กลัวรองเท้าหลุด บางคนก็จะ รัดอย่างเงี้ยครับดึงขย่มอย่างเงี้ยครับ การดึงให้แน่นโอเค หนึ่งคือเราจะ มันอาจจะแน่นแล้วมันจะไม่หลุดแน่นอนแต่ว่า สิ่งที่ ปัญหาเกิดต่อไปมันก็จะเกิดการ เวลาเราวิ่งไกลๆ มันจะทำให้เท้าเราเนี่ยแน่นพอเราแน่นมากนะ มันจะทำให้ ช่วงเท้าของเราครับ มันเกิดการเจ็บ ช่วงข้างบนนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับก็ รัดไม่ต้องแน่นมากให้รัดให้รู้สึกแบบว่า เรากระชับ แค่พอกระชับของเราก็พอแล้วครับก็ประมาณนี้แล้วก็มัด เหมือนที่ผมเคยบอกครับ ทับซ้ายเหมือนเดิม สองรอบครับ สองรอบ เหมือนเดิม โอเคนี้ไม่หลุดแน่นอนเก็บระเบียบจัดระเบียบสังคมนิดนึง โอเค พอดีครับ โอเคข้างหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ นี่จะผูกแบบเร็วๆหน่อยนะครับจึ๊บจึ๊บ โอเคจัดระเบียบสังคมหน่อย โอเคครับ
ฝากติดตามพี่สัญชัย
ฝากติดตามนะครับในYouTube สัญชัยนามเขตนะครับแล้วก็เฟซในก็เพจนะครับสัญชัยนามเขตนะครับแล้วก็ติดตามสัญชัย .run ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสัญชัยนามเขต